มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าหนังสือมาแล้วจ้า เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบายโลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้างกว่า ที่จะหาในหนังสือ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขกับการอ่านในรายการ Book Variety นะคะ คุณผู้ชมคะ โดยปกติแล้วปลายปีแบบนี้เราก็จะได้สัมผัสกับอากาศหนาวกันบ้างแล้วนะคะ แต่สำหรับปีนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ฝนตกนะคะ ปรับตัวกันแทบไม่ทันทีเดียวค่ะ นั่นก็แสดงให้เห็นนะคะว่าโลกของเรากำลังเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ หยุดกังวลกับเรื่องดินฟ้าอากาศนะคะ มาหาความรู้ใส่ตัวกันก่อนค่ะ กับหนังสือแล้วก็นิตยสารที่ดิฉันนำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นเล่มไหนฉบับไหนถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างหรือเปล่า เราไปติดตามกันได้ในช่วง Book Guide ค่ะ
ช่วง Book Guide สนับสนุนโดย SE-ED Book Center ร้านหนังสือใกล้บ้านของนักอ่านทุกวัย
มาเริ่มกันที่นิตยสารก่อนเลยนะคะ ฉบับแรกค่ะ Room New Look นะคะ ซึ่งฉบับนี้เขาจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ trendy ในการแต่งบ้าน 4 สไตล์โดนใจคนเมืองนะคะ และตามติดกระแสการออกแบบบ้านในปี 2013 ค่ะ Room New Look ฉบับเดือนธันวาคม เทรนด์การแต่งบ้านที่ทันสมัย คอลัมน์ Special Report มีเรื่องราวของไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนใครมาแนะนำค่ะไม่ว่าจะเป็น Shade of Nature พื้นที่สีเขียวรูปแบบใหม่ในแบบฉบับคนเมือง เน้นความเป็นธรรมชาติบนพื้นคอนกรีต ตกแต่งด้วยวัสดุที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ให้บ้านของคุณแลดูเป็น green zone ที่น่าพักผ่อน หรือจะแต่งห้องทำงานให้ดูชิคๆแนว crazy crazy สำหรับคนหลงรักในศิลปะ เห็นแล้วต้องหลงรักอย่างแน่นอนค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการตกแต่งห้องครัวที่มีฟังก์ชันครบครันสำหรับคนรักปาร์ตี้ ไม่ว่าจะเป็นบาร์น้ำ เคาน์เตอร์ ชั้นวางเครื่องดื่ม มุมอาหาร แต่งด้วยวัสดุที่ทำความสะอาดง่าย คุณภาพดี มีระดับ แค่นี้คุณก็มีครัวไว้ปาร์ตี้แบบชิคๆกับเพื่อนฝูงแล้วล่ะค่ะ มาถึง Trendy Urban Living บ้าน 4 แบบ 4 สไตล์ ถูกใจคนเมือง ไอเดียในการตกแต่งบ้านสวย 4 สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ไม่ซ้ำใคร ซึ่งผสมผสานให้เข้ากับการใช้ชีวิตในเมืองอย่างลงตัว จะห้องไหนมุมไหนเฟอร์นิเจอร์แบบไหน ดีไซน์และ trick เก๋ๆก็มีมาแนะนำคุณให้ Good Idea นำไปประยุกต์ใช้ตกแต่ง ไม่ว่าจะบ้านหรือคอนโดก็สามารถเนรมิตให้สวยได้สไตล์คนเมืองอย่างมีระดับค่ะ จากเรื่องราวของการตกแต่งบ้านนะคะ มาถึงเรื่องราวของนิตยสารเพื่อสุขภาพบ้างค่ะ Health Today นะคะ นิตยสารเพื่อสุขภาพเต็มร้อยของคนรักสุขภาพค่ะ Health Today ฉบับนี้มีเกร็ดน่ารู้เกี่ยวกับวิธีการป้องกันและรู้ทันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมาฝากกันค่ะ เริ่มกันที่โรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศของคุณผู้ชาย ที่มักจะพบบ่อยกับคนที่เป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และสาเหตุทางด้านจิตใจต่างๆ วิธีการป้องกันรักษาและการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงสม่ำเสมอ รวมถึงการใช้ยาต่างๆ มีวิธีการอย่างไรบ้าง ในฉบับนี้เขามีคำตอบมาแนะนำคุณค่ะนอกจากนี้ยังมีอาหารต้านความดันโลหิตสูงมาแนะนำคุณผู้อ่านด้วยนะคะ เพื่อเป็นอีกทางเลือกในการรับประทานอาหารอย่างถูกวิธี ติดตามได้ในคอลัมน์ Diet and Nutrition ค่ะ อาการปัสสาวะเล็ดความผิดปกติที่เกิดขึ้นได้ในทุกเพศทุกวัยนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร สาเหตุของปัญหานี้คืออะไร เราจะมีวิธีป้องกันรักษาอย่างไรบ้าง ในฉบับนี้เขาก็มีคำตอบมาฝากเช่นกันค่ะเพื่อให้ทุกๆวันของสุขภาพคุณแข็งแรงอย่างสม่ำเสมอ Health Today ฉบับนี้ยังมีเนื้อหาสาระอีกมากมายรอคุณอยู่นะคะ ลองไปหยิบหามาอ่านเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือนิตยสารทั้งสองฉบับที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ถ้าอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพนะคะ หรือการตกแต่งบ้าน ก็ไปหาแมกกาซีน2เล่มนี้มาอ่านกันได้เลยค่ะ จากนิตยสารเรามาต่อกันที่หนังสือบ้างค่ะ หนังสือเล่มแรกที่หยิบมาฝากกันในเสาร์นี้นะคะ ชายหนุ่มผู้ก้มลงถ่ายภาพเท้าตัวเอง ในโลกอีกใบที่เต็มไปด้วยภาพถ่ายไม่สมบูรณ์แบบค่ะ เล่มนี้นะคะ เขียนโดยวุฒิชัยกฤษณะประกรณ์กิจค่ะ ชายหนุ่มผู้ก้มลงถ่ายภาพเท้าของตัวเอง ผลงานล่าสุดของวุฒิชัยกฤษณะประกรณ์กิจ ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของภาพถ่าย การดำเนินชีวิต และวิวัฒนาการของโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เข้ามามีบทบาทในการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างสิ้นเชิง ผู้คนในปัจจุบันต่างเฝ้ามองหน้าจอโทรศัพท์มือถือตลอดทั้งวัน คอยเช็คอินตามสถานที่เก๋ๆ เพื่อบอกใครต่อใคร พร่ำบ่นเพ้อเจ้อชอบอะไรไม่ชอบอะไรให้คนอื่นฟัง ทำให้ผู้เขียนรู้ว่าโลกรอบตัวมีมิติที่ทับซ้อนกันอยู่อย่างสลับซับซ้อนมากมาย และช่วงเวลาที่ผู้เขียนได้ก้มลงไปถ่ายภาพเท้าของตัวเอง แล้วแชร์ภาพถ่ายนั้นออกไปสู่สายตาผู้คนมากมายที่อยู่ปลายเน็ตเวิร์กได้ดู คือช่วงเวลาที่เขาได้หยุดคิด ทบทวนตัวเอง และสื่อสารความคิดนั้นไปสู่โลกภายนอกโดยเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นถูกถ่ายทอดเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ ซึ่งมีทั้งความคิด มุมมอง การเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ ให้ผู้อ่านได้คล้อยตามด้วยวรรณศิลป์และภาษาที่ชวนหลงไหล หนังสือเล่มนี้จะทำให้คนที่ชอบเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์ก ชอบถ่ายภาพ ได้แนวคิดอะไรต่างๆ มากมายทีเดียวค่ะ มาถึงหนังสือเล่มที่2นะคะ ทบทวนความคิดเรียนรู้ชีวิตให้ก้าวผ่านความวิตกกังวลค่ะ หลากหลายถ้อยคำที่จะทำให้คุณลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เล่มนี้เขียนโดยพรปวีเลิศปัญญาค่ะ ทบทวนความคิดเรียนรู้ชีวิตให้ก้าวผ่านความวิตกกังวล คัมภีร์ที่จะหาหนทางสู่ความสุขให้กับคุณ ในวันที่คุณทำผิดพลาดในชีวิตหลายคนท้อแท้ เพราะคิดว่าความผิดพลาดคือความล้มเหลว แต่หลายคนพยายามลุกขึ้นสู้ เพื่อทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากความผิดพลาดเหล่านั้น เราไม่ได้เดินไปบนเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป จงหยิบเอาความคิดมาไตร่ตรอง และมองปัญหาให้ออก อย่าวิตกกังวลจนเกินเหตุ เพราะความวิตกกังวลคือขวากหนามอันแหลมคม ที่พร้อมจะทิ่มแทงและทำลายเราได้ทุกเมื่อผู้เขียนได้พยายามถ่ายทอดเรื่องราวดีๆไว้ในหนังสือเล่มนี้ ที่จะช่วยเป็นกระจกสะท้อนความคิด เป็นเข็มทิศ เป็นแผนที่นำทางความคิดให้กับผู้อ่าน เพื่อให้ได้ทบทวนความคิดของตัวเอง และเรียนรู้ชีวิตให้ก้าวผ่านความวิตกกังวลต่างๆ และเดินหน้าสู่เป้าหมายได้อย่างมั่นใจ คิดดีคิดเป็นคิดต่างคือความคิดของคนที่จะประสบความสำเร็จค่ะ มาถึงหนังสือเล่มสุดท้ายที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะคะ บารมี 30 ทัศหลวงพ่อรักอนาลโย ชาตินี้ไม่ใช่ชาติสุดท้ายของหลวงพ่อรัก แต่ทุกลมหายใจจะให้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ค่ะ บารมี 30 ทัศหลวงพ่อรักอนาลโย นับเป็นหนังสือเล่มแรกของท่านที่จะเปิดเผยเรื่องราวต่างๆ จากวัยเด็กผู้ที่มีความสนใจศึกษาตำรับตำรา วิทยาคม จนกระทั่งเติบใหญ่มาบวชเป็นพระภิกษุที่มีผู้คนให้การเคารพศรัทธา เป็นทั้งพระวิปัสสนาจารย์ผู้สร้างบารมี และพระเกจิอาจารย์ที่สืบทอดสายอาคม จากพระเกจิอาจารย์ผู้โด่งดังในสรรพวิชาต่างๆมากมายในเมืองไทยหลักสำคัญคือการเตือนจิตใจให้ผู้อ่านได้ระลึกถึงธรรมแห่งพระพุทธองค์อยู่เป็นเนืองนิด บ่มเพาะจิตใจให้เข้าถึงแก่นแท้ของธรรมจนนำพาเข้าสู่พระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าต่อไป ซึ่งเป้าหมายของหลวงพ่อก็คือการเกิดมาเพื่อมรรคผลนิพพาน การสร้างบุญด้วยจิตอันบริสุทธิ์ หนังสือเล่มนี้จะเป็นแนวทางให้คุณได้ซาบซึ้งในรสของพระธรรม การทำบุญ และการเข้าถึงพระพุทธศาสนาอย่างถ่องแท้นั่นเองค่ะ สำหรับช่วงหน้านะคะดิฉันมีเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการลดความอ้วนมาฝากกันค่ะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงนะคะ แล้วก็ทำแล้วได้ผลกันจริงๆค่ะ จะน่าสนใจอย่างไรนะคะ ติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา เชิญลุงป้านาอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้าง
Hello everyone, my name is Ludi. สวัสดีครับ ผมชื่อลูดี้ ตอนนี้ผมกำลังสนุกกับแบบเรียน Interactive Multimedia สุดล้ำของผมอยู่ครับ ที่ทั้งสนุกแล้วยังได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกัน ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าผมเรียนภาษาอังกฤษที่ไหน ถ้าอยากรู้เราไปหาคำตอบด้วยกันเลยครับ
ที่ Active English เด็กๆ จะได้สนุกและมีความสุขไปกับการเรียนภาษาอังกฤษ ด้วยหลักสูตรการเรียนการสอนที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับน้องๆ วัย 5-12 ปี ด้วยหลักสูตร Active English ซึ่งมุ่งเน้นการสร้างทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ English Proficiency ที่ทำให้เด็กๆ สนุกสนานไปกับการฝึกใช้ภาษาอังกฤษ และสามารถเพิ่มอัตราการใช้ภาษาอังกฤษ English Use Rate ทั้งการฟัง พูด อ่าน และเขียน ได้มากกว่าการเรียนภาษาอังกฤษในหลักสูตรอื่น ๆ ถึง 10 เท่า และเห็นผลแบบก้าวกระโดดภายใน 100 ชั่วโมงของการเรียนกับ Active English
มาพัฒนาการเรียนรู้ไปกับหลักสูตรภาษาอังกฤษที่สนุกแบบไม่รู้จบที่ Active English ไปด้วยกันนะครับ
Keep your English active by Active English.
อยากเก่งด้วยความสนุกสนานเข้าไปที่ www.c1learning.com หรือโทร 02 657 6003
เชิญเข้ามา เชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้าง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Book Variety นะคะ ช่วง Book Focus ค่ะ อย่างที่ดิฉันได้เกริ่นกับคุณผู้ชมไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่า วันนี้ดิฉันมีเรื่องราวของวิธีการลดน้ำหนักที่ประสบความสำเร็จมาฝากกันค่ะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงของผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะ ลืมไปเลยว่าเคยอ้วนใน 1 ปีลดได้ถึง 22 กิโลกรัมนะคะ เขียนโดยคุณหนูพึ่งค่ะ ลืมไปเลยว่าเคยอ้วน หนังสือที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังพยายามลดน้ำหนักให้กับตัวเอง โดยเฉพาะสาวๆที่คิดว่าตัวเองมีน้ำหนักเยอะเกินไป ไม่สมดุลกับร่างกาย ซึ่งเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้จะเป็นเรื่องราวของผู้เขียน ที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์ของการลดน้ำหนักที่ทำจนประสบความสำเร็จมาแล้ว ตั้งแต่จุดเริ่มต้น วิธีการปฏิบัติตัวเองในการลดน้ำหนัก การรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย และเทคนิควิธีการต่างๆ ได้ถูกถ่ายทอดเอาไว้ในเล่มนี้แล้วค่ะ อย่ามัวแต่หลอกตัวเองเพราะคำชมที่ว่า อ้วนแล้วน่ารัก อ้วนแล้วสวย อวบแล้วดูดี ลองคิดกลับกันว่าหากคุณมีรูปร่างที่สมส่วนคุณจะสวยและดูดีเป็นไหนๆลองเปิดอ่านหนังสือเล่มนี้ดูนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าการลดน้ำหนักนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันมีบทสัมภาษณ์ของคุณหนูพึ่งมาฝากกันด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะไปฟังกันนะคะว่าคุณหนูพึ่งเขามีเทคนิควิธีการในการลดความอ้วนได้อย่างไรจนประสบความสำเร็จค่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปฟังเธอเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องถามย้อนอดีตไปนิดนึงนะคะก่อนจะย้อนอดีตตอนนี้เนี่ยลดความอ้วนประสบความสำเร็จมาในถาวรมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ4-5 ปีแล้วค่ะ
4-5 ปีที่น้ำหนักคงเส้นคงวาอยู่ที่
42 43
อยู่ประมาณนี้
ใช่
ค่ะแล้วก่อนหน้านั้นที่คุณพึ่งบอกว่าเคยอ้วนเนี่ยอ้วนขนาดไหนกันเชียวคะตัวก็เท่านี้
ก็น้ำหนัก64กิโลกรัมอะค่ะ
64ในขณะที่ความสูง
146
ซึ่งตอนนั้นต้องถือได้ว่าอ้วนมาก
ใช่
ค่อนข้างจะกลมเลยแล้วชีวิตตอนนั้นเป็นยังไงคะตอนที่แบบว่าร่างกายสมบูรณ์พูนสุขดี
ใช่ ก็ enjoy eating
ค่ะ
แต่ก็อึดอัดอะค่ะ
อึดอัด
เวลาเดินไปไหนก็มีคนมองอะไรเงี้ยแบบเหมือนเราเป็นตัวประหลาด
ค่ะ
แบบอ้วนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่งตัวก็ไม่สวย
มันไม่สามารถที่จะตามแฟชั่นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ เหยมาก
อ๋อค่ะก็เรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเมื่อเทียบกับตอนนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าชีวิตตอนนั้นดูแล้วก็ไม่น่าจะมีความสุขสักเท่าไหร่แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าตัวเองเริ่มอ้วนตั้งแต่อายุสักเท่าไหร่คะ
ค่ะ อืมมัธยมต้นนะคะ
ม.ต้นก็ประมาณก็วัยรุ่นน่ะ12 13แหมมีน้ำมีเนื้อหน่อยก็ไม่น่าจะแปลกนะคะ
เริ่มประมาณ ใช่ใช่ ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจว่าตัวเองอ้วนนะ
ค่ะค่ะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
<laughs> ก็ทานขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆสมัยนั้นก็จะชอบทานขนมอยู่แล้ว
ค่ะ
น้ำอัดลมอะไรเงี้ยก็
ค่ะขนมกรุบกรอบทุกอย่างเลย
ใช่ก็ชวนกันไปทาน
แล้วตอนที่อ้วนตอนนั้นนะคะมีใครทักไหมว่าโอ้โหอ้วนแล้วไปลดความอ้วนเถอะอะไรอย่างว่าอย่างนี้เคยไหมเคยผ่านวิถีเหล่านี้มาไหมคะ
มี เยอะ เยอะ <laughs> ทุกคนที่ใกล้ตัวก็จะพูดอย่างเงี้ยแหละค่ะ
เล่าให้ฟัง ค่ะค่ะ
แต่ก็เราก็ไม่ได้สนใจอะ
อืม
เพราะว่าเรายังมีความสุขกับการ รับประทานอยู่
แล้วมันมีจุดเปลี่ยนหรือจุดหักเหยังไงที่คุณเพิ่งบอกลุกขึ้นมาฉันต้องปฏิวัติตัวเองละ
คือมันจะมีหลายเหตุการณ์แต่เหตุการณ์ที่จำได้แม่นเลยก็คือแบบไปงานแต่งของญาติของแฟนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาแบบ ทางญาติเขาแบบว่า มองเราเหมือนแบบตัวประหลาด <laughs> เราก็เลยแบบเออรู้สึกแบบโอ้น้อยใจมากแบบ
คุณพึ่งบอกว่าเหมือนกับทางญาติทางแฟนเนี่ยมองว่าแบบมันช่างไม่เหมาะสมกันเลยเพราะว่าคุณแฟนของคุณพึ่งเนี่ยสูงเท่าไหร่นะคะ
ใช่ใช่ 186
เท่ smart มาดนิ่งมากค่ะในขณะที่คุณพึ่ง
ใช่
ก็
อ้วนเตี้ย มาก
ซึ่งตอนนั้นคุณพึ่งบอกว่าเตี้ยดำดำอ้วนเตี้ย
ใช่ใช่ดำด้วย
ครบทุกคุณสมบัติใช่ไหมคะค่ะแล้วก็เลย
ก็ตัดสินใจ
ตอนนั้นที่เขามองเราด้วยสายตาเหยียดหยาม
ตัดสินใจพูดกับตัวเองว่าจะต้องลดความอ้วนให้ได้คอยดูนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะแล้วจากวันนั้นมา
ก็พยายามควบคุมอาหารก่อนเลยอะค่ะ
ค่ะ
เข้าไปในอินเทอร์เน็ตอะค่ะก็จะดูวิธีลดความอ้วนยังไงอะไรเงี้ย ก็ลดของมันของทอดทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วแต่ไม่ทำแค่นั้นละค่ะก็พยายาม
ค่ะ อ่า คุณพึ่งเริ่มจากจุดไหนก่อนเลยคะ
แล้ว ก็ ทานตอนเช้ากลางวันตอนเย็นแล้วก็เบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ตอนนั้นอะที่เริ่มลดความอ้วนตั้งแต่แรกๆเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายแค่ควบคุมอาหารอย่างเดียว
อ๋อแล้วตอนที่ควบคุมอาหารอย่างเดียวนี่น้ำหนักลงไหมคะ
ลงค่ะ
ลงเยอะไหมคะ
ลดไป9กิโลแต่ว่าไม่
ภายในระยะเวลานานเท่าไหร่คะ9 กิโล
น่าจะประมาณ3เดือนนะคะ
อ๋อก็ถือว่าเยอะนะคะเดือนหนึ่งลดประมาณเกือบ3 กิโล
ใช่แค่ควบคุมอาหารอย่างเดียว
ค่ะแต่ตอนนั้นคุณพึ่งก็รู้สึกว่ายังไม่พอใจกับน้ำหนักที่ลดตั้ง9 กิโล
เพราะว่าไม่มีใครทักว่าเราผอมลง
แล้วแถมยังมีคนพูดให้เสียเซลล์อีกต่างหากแม่คงแม่ค้าไปซื้อส้มตำไก่ย่างเนี่ย
ใช่ นี่ลดแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
มันทำให้เราแบบโอ๊ยไม่มี
แล้วตอนนั้นเสียกำลังใจไหมคะนี่ฉันลดไป9 กิโลยังไม่มีใครทักฉันอีก
ก็เสียกำลังใจแต่ว่าเก็บเอาคำพูดพวกนั้นอะมาเป็นแรงฮึดอีกทีนึง
อ๋อแล้วฮึดรอบนี้นี่ทำยังไงต่อคะ
ออกกำลังกายค่ะ
หนักขึ้น
ใช่ไม่เชิงหนักก็คือเริ่มออกกำลังกาย
วิธี ซึ่งแต่ก่อนไม่ออกกำลังกายเลยก็คือควบคุมแค่อาหารอย่างเดียว
ไม่ชอบ ใช่ค่ะ
จากที่เคยกินของกระจุกกระจิกทุกอย่างที่คนอ้วนเขากินกัน คุณพึ่งก็
หันมาทานผักผลไม้
มากขึ้นทานโยเกิร์ต
ใช่
นมถั่วเหลือง
เนื้อสัตว์ก็ไม่ติดมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อข้าวก็เปลี่ยนเป็นข้าวกล้อง
ข้าวก็ใช่แล้วก็ทานน้อยๆด้วยข้าวกล้องค่ะ
ค่ะเห็นคุณพึ่งบอกว่าประมาณ2 ทัพพีปาดหน้าเรียบ
ใช่
ไม่ใช่2 ทัพพีพูนพูนนะคะ
เขาบางคนก็จะบอกว่าเออสองทัพพีแต่ว่าตักก็จัดเต็มเลยพูนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะ
พูน แล้วทัพพีที่บ้านนี่มันมาตรฐานไม่เหมือนกันนะคะคุณพึ่งทัพพีที่บ้านคุณพึ่งมันเท่าไหร่คะต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงค่ะทัพพีเท่าแบบว่า เท่าฝ่ามือคุณพึ่งอะนะคะทัพพีประมาณนี้นะคะไม่ใช่เท่าฝ่ามือดิฉันคุณสุรางไม่ใช่นะคะ
ใช่ใช่ ปาดเรียบ
ปาดเรียบด้วยนะคะ
ก็เช้าสามทัพพีกลางวันสองทัพพีอะไรเงี้ยค่ะตอนเย็นก็พยายามไม่ทานแป้ง
ค่ะ อืม อืมตอนเช้า
จะทานเป็นโปรตีนผักผลไม้แทนตอนเย็น
ค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่ามื้อเช้านี่ก็อาจจะกินข้าวกล้องกับต้มเลือดหมูอาจจัดเต็มได้นิดนึงแต่ตอนกลางวันนี้ก็ต้องเริ่มลดลงมาแล้วเป็นส้มตำไก่ย่างลอกหนัง
ใช่ ใช่ หนังออก
ค่ะ
ลาบหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลาบหมูผักสดเยอะๆแล้วส่ว่นช่วงเย็นล่ะคะ
ใช ช่วงเย็นก็จะทานเป็นเกาเหลา ยำ
อื ม
อืม ปลาเผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอกไก่ย่างส้มตำก็ได้สลัดก็ได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อเป็นแบบนั้น
ใช่
ซึ่งอาหารตอนนั้นที่ทำให้คุณพึ่งลดน้ำหนักได้ก็คืออาหารเหล่านี้ค่ะก็เวียนเวียนกันไปไข่ก็ทานได้นะคะที่คุณพึ่งเขียนเอาไว้
ใช่ค่ะใช่ ใช่ ใช่ใช่
ก็ไข่แดงก็สักฟองหนึ่งแต่ที่เหลือถ้ายังอยากทานต่อก็ต้องเป็น
ไข่ขาว
ไข่ขาวอย่างเดียว
จัดเต็มได้เลยนะคะ
คุณพึ่งเขียนไว้แล้ววงเล็บไว้บอกว่าเต็มที่ได้ที่เท่าที่ใจอยากกินเลย
<laughs> จริงๆใช่เพราะว่ามีแต่โปรตีนนะคะ
ค่ะค่ะแคลอรี่มันน้อยหนึ่งฟองเล็ก20
ใช่ ใช่ค่ะ 20แคลอรี่ค่ะ
แคลอรี่เท่านั้น ค่ะ
ที่เหลือก็เป็นไข่แดงนี่แบบ
อืม
70อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคุณพึ่งขาเดี๋ยวเรากลับมาจากตอนที่บอกว่าฮึดรอบสองแม่ค้าไม่ทักเลยลดลงไป9กิโลเนี่ยนอกจาก
ค่ะ
กินอาหารปกติอย่างที่เมื่อกี้คุณพึ่งบอกไปแล้วคุณพึ่งหันกลับมาออกกำลังคุณพึ่งมีต้องบอกให้คุณพึ่งบอกคุณผู้ชมถึงเรื่องวิธีการออกกำลังของคุณพึ่งนิดนึงค่ะว่าทำอะไรยังไงบ้างลดเฉพาะส่วนลดโดยรวมลดอะไรยังไงมั่ง
ก็ส่วนมากวิธีที่เพิ่งทำก็คือบ้านๆคือว่าเพิ่งไม่ได้เข้าฟิตเนสอะค่ะ
ค่ะโหดีมากเลยค่ะ
<laughs> แถวบ้านไม่มีฟิตเนสก็
ทำยังไงบ้างคะ
คุณแม่แฟนนะคะเขาก็แนะนำว่าแถวเนี้ยมีร้านเต้นเขาก็บอกว่าเขาชวนไปนะสงสัยเขาจะอยากให้เรา
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่เต้นระบำหน้าท้องใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่เต้นแอโรบิก
เต้นแอโรบิกค่ะคุณผู้ชม
เขาก็อยากให้เราลดความอ้วนนะคะอยากให้เราผอมสงสัยจะโดนแบบว่าข้างๆบ้านเขาแบบว่าคอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ว่าลูกสะใภ้เธอแบบนั้นหน้าตาก็ด
แต่เขาไม่กล้าแต่เขาไม่กล้าพูดตรงๆ
ี อ่าก็ดีแล้วค่ะ
<laughs> ก็เลยพาไป
ค่ะ
ก็โอเคก็
ไปเต้นได้นานไหมคะ
อันครั้งแรกเนี่ยคือไปเต้นได้วันเดียวแล้วรู้สึกเข็ดอะ
วันที่สองลุกขึ้นไหมคะคุณพึ่ง
มันไม่ค่อยจะปวดเมื่อยอะไรมากมายเพราะว่ามันแค่เป็นเอ็กซ์ไซ
เพราะวันแรกไม่ได้เต้นสักเท่าไหร่หรอกใช่ไหมคะ
ส์ ใช่ใช่มันทำไม่ได้มันไม่ค่อยเป็นนะคะตอนแรก
อ่า ค่ะค่ะ
เออแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะขยัน
ค่ะ อืมค่ะ
ไปทุกวัน จนกระทั่งติดใจอะค่ะ
อ๋อ
ผ่านไปเดือนนึงก็แบบ มีคนเริ่มทักแล้วอะว่าโอ้ยไปทำอะไรมาผอมลงนะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็คิดในใจโหแล้วที่ผ่านมาฉันลดไป9 โลไม่มีใครทักเลย
เออแต่พอออกกำลังกายตอนนั้นมันลดไปเยอะไหมคะควบคู่กับการเต้นแอโรบิก
รู้สึกว่าช่วง แรกอะที่เต้นแอโรบิกอะค่ะแล้วควบคุมอาหารไปด้วยอะน้ำหนักลดประมาณอาทิตย์ละ3 โลเลยอะ
โอ้โห ลดเยอะ
<laughs> นั่นน่ะสิก็เลยรู้ว่าเออกีฬานี่คือยาวิเศษจริง
ค่ะแล้วต่อจากนั้นก็คือลดความอ้วนลดความอ้วนโดยวิธีออกกำลัง
ๆใช่
มาเรื่อยเลย
ใช่ควบคู่กันไป
ค่ะมาถึงวันนี้เนี่ยคุณพึ่งคิดว่า ตัวเองประสบความสำเร็จในการลดความอ้วน แล้ว
คิดว่าประสบความสำเร็จแล้วอะค่ะ
เพราะอะไรถึงคิดแบบนั้น
เออ เพราะอะไรเพราะ จากคนอื่นที่เขาชมเชยเรามากกว่า
ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราทำได้จริงๆอะอย่างที่เราตั้งใจไว้จริงๆว่าเราจะต้องทำให้ได้แล้วสุดท้ายแล้วเราก็ทำได้จริงๆจากคำชมจากคนอื่นนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ที่เขาเคยพูดว่าเราอ้วนอย่างเงี้ยให้เราไปลดความอ้วนแต่สุดท้ายแล้วเราก็ทำได้จริงๆ
อืม
อ๋ออย่าหลอกตัวเองอะค่ะว่าตัวเองอ้วนแล้วน่ารัก จริงๆ
<laughs> แต่หลายคนรอบข้างบอกอ้วนไม่อ้วนหรอกเนี่ยหุ่นอย่างเงี้ยกำลังดีมันต้องอย่างนี้แหละถึงจะน่ารัก
ไม่จริงเลยถ้าเกิดคุณมีสัดส่วนที่ดีแล้วคุณจะ ดูดีกว่านั้นเป็นร้อยเท่า
แล้วคุณจะไม่มีการตั้งคำถามแบบนี้กับคนรอบข้างใช่ไหมคะเพื่อที่ให้คนรอบข้างตอบแบบนี้
ใช่
อืม
คือคำพูดที่เขาทักเราเนี่ยคือจริงใจหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs> ดูดีจริงไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราผอมลงอ่ะ
อ่าค่ะ อ่า
เราจะดูดีกว่านั้นเป็นร้อยเท่าจริงๆ
อืม ช่วงท้ายวันนี้นะคะดิฉันมีข่าวฝากมาประชาสัมพันธ์กันด้วยค่ะ ด้วยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินกิจกรรมประกวดงานเขียนเรื่องดีๆที่บ้านเราเพื่อสนับสนุนการสร้างสรรค์ผลงานด้านวรรณศิลป์แก่เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปในพื้นที่ 5 จังหวัดภาคใต้โดยแบ่งออกเป็นประเภทเรียงความสำหรับเด็กและเยาวชนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาและประเภทเรื่องสั้นสำหรับระดับอุดมศึกษาและประชาชนทั่วไปซึ่งประเด็นในการนำเสนอเป็นเรื่องราวของวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตการอยู่ด้วยกันด้วยความรักสามัคคีมีความสุขของคนในสังคมผู้สนใจสามารถดาวน์โหลดไปสมัครได้ที่ www.ocac.go.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02-422-8828 และ 074-327-147 รับสมัครผลงานตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2556 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของดิฉันและ Book Variety แล้วค่ะขอขอบคุณสถานที่สวยๆแห่งนี้นะคะเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการค่ะและปิดท้ายกันด้วยข้อคิดดีๆจากโรงเรียนเพลินพัฒนาเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ้านและโรงเรียนคือสภาพแวดล้อมที่สำคัญที่สุดของชีวิตในวัยเรียน เพราะเด็กเรียนรู้จากการเลียนแบบ เด็กจึงเป็นอย่างที่เราเป็น ไม่ได้เป็นอย่างที่เราสอนหรือบอกให้เขาเป็น